สบายดีพี่น้อง ย่างเลาะพี่น้อง ว้ายขี้ตมจัง ลูกข้าว ไปเถอะ เออ นั่นล่ะใส่หาพญหมอดใส่พญหมอดอยู่ไส
ไปยุ่งหันล่ะ
เออ นั่นล่ะ ไปย่าง เช็ค เอฟ ซี เพิ่นนั่นแล้วเราจั่งไปให้นางก็ได้ดอก <laughs> เวลารถพญหมอดพี่พี่พี่บ่
ต่อต่อ
เอา โอ้ยเบื่อถามหาพี่รถพญหมอดอยู่พี่แม่เฒ่า
น้ำหาเธอล่ะ
<laughs> จุดธูปสามสี่ดอกว่าจักเก้าดอก
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับฮะ
เดี๋ยวพวงมาลัยยีหลาหรอก
เจ้
ปาด
ได้ไปขายได้ไป
ยังไม่ขายยังไม่ได้เลย
ไปขายมาท่านได้สิ
เออ แต่ได้เดี๋ยวมาพวงมาลัยไปตั้งหมื่นก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกสาวขายที่แรก
อันอุ๋งอิง
หมอนอิงตัวนั้น เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นแล้วกันเถอะ
เจ้
เออ
ว่าข่อยสิฟ้าวไป
เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นแล้วกันเจ้าจะไปญาติคิวเพิ่น เจ้าอย่าไปญาติคิวเพิ่น แต่ทางพุ่นเพิ่นก็ต่อคิวอยู่
ไม่อย่างนอกบัดนี้
ว่าพออยู่จะไปญาติคิวเพิ่นจะต้องต่อคิว <laughs> ใจเย็นๆ ใจเย็น เอฟ ซี ผู้นี้ใจเย็นๆ
เอฟ ซี เนี่ยมาถ่าถึงแต่มื้อเช้า
เดี๋ยวหมอนหมอนอิงบอกหมอนอิงด่าเด้ แม่ไปเลยแม่แม่แม่เดินไปเลยแม่ ไปเลยแม่แม่เดินไปเลย มายืนอยู่พี่แม่บ่ได้ถ่ายเด้
แม่เดินไปเลย บ่ได้ถ่ายดอก เอ่อ
อันนี้ของ
อุ๋งอิงอันนี้ฝากให้พี่หมอนอิงด้วยค่ะ
<laughs>
เอ่อพี่หมอนอิง
อันนี้ฝาก
อันนี้ฝากให้น้องอุ๋งอิงด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้อีหลาถือก่อนให้อีหลาถือก่อนอวยพรให้เพิ่นนำ
โอ้ เอามาให้ดูหน่อย
ออกมาให้ดูหน่อยคืออะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
แม่น้ำผึ้งกำแพงเพชร
แม่ผึ้ง
ไหนอ่ะ
หนึ่งหมื่น
อุ้ยโอ้
หนึ่งหมื่นบาท
แม่ แม่แม่น้ำผึ้งแม่ผึ้งแม่ผึ้งจากกำแพงเพชร
แม่ผึ้ง จากกำแพงเพชร
ขอบคุณแม่พึ่ง
ฝากมาให้หนึ่งหมื่นบาท
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่หวัง
ให้ลูกสาวกินข้าวหลายๆด้วยว่าไง
<laughs>
หญิงแทบซอก
แล้วฝากซองให้พี่หมอนอิงด้วย แล้วก็ของแม่ผึ้งเหมือนกันนะลูก ถึงมือแล้วนะคะ
จะขออนุญาต
อุ้ยพี่เดี๋ยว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 
อีนี่อีกเอา หลงข้าวตัวนี้พออยู่
อันนี้ของพ่อเห็นวะของพ่อ
จ้า
ไหนจักแสน
ไอ้จักแสนสาหัส
โห
อันนี้ออกออกมาจากตาหมากกูได้ดิ
ขอบคุณค่ะ
พ่อแหงแล้ว เออ
เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยว
ป้า
ขออนุญาตก่อนเดี๋ยว
ยังลูกยังยังยัง อ้าว
เลี้ยวเอาบุญ
ไปนอนไปนอนไปกินยานอน ไปหาผักพรพุ่น
ไปค่ะ
สวัสดีครับ ยังไม่กลับ
เอามันเป็นตะไปว่าเฮาคืออังแท้
ครับยังกินลูก
ผมมาไปกินแก้วห่อนครับเลยเอาข้าวเหนียวไปกินน้ำ
แก้วฮ้อนอยู่ไสล่ะ
ค่ะสวัสดีลูก
เดี๋ยวผมเสียบรถคันนี้ให้
เอาไปเท่ามันอัง
เอาทั้งนั้นนี่มีอย่างกัน
ปาดคือคักแต่ว่าทาง
เมื่อวานเนี่ยเจ๊เจ้าเพราะว่าลวกเลียนลาไปแล้ว
ไปอาบน้ำ
จนเจ้าแสบ
ฮ้อนบ่ฮ้อนให้เตะปาก
เอาเจ้าของบ้านไฟไปใส่ให้ไฟอนุงไปใส่
บ่ใจขาไฟเขาเขาก็เลยปล่อยมากเพียงเดียว
มาแม่
นี่
ที่หนึ่งไปหอดเจ้าเขาให้กินกับบัดนี้เออ
ให้ให้ให้น้องแก้มอิ่มก่อน
เนี่ย พ่อ
ให้น้องแก้มออก
ลูกกินถ้วยเดียวเท่าละมากินหลายหรอก
เออบ่กินหลายเที่ยดอกกินถ้วยเดียว
เออ กินหลายถ้วย
เออแต่ว่าตักหลายเที่ย
เออ
กินถ้วยเดียว
พี่ส้มป๊อปมาขยับรถให้หน่อยครับ
กินถ้วยเดียวแต่ว่าตักหลายเที่ยเท่าละ
น้ำ
ผู้ใดเป็นเจ้ามือแจ่วฮ้อน
จักมาหอดเพิ่นกับพากันกินเจ้าผู้ใดเป็นเจ้ามือหั่นนะ
บึ้ม บึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยบ่
อืม
พ่อใหญ่มอดเป็นเจ้ามือบ่
เจ้าของผู้ใดเด้เพิ่นบ่ได้เอิ้นกับเขามากินคือเขา
เออเฮาอยากเฮาก็กินเลยเฮา
เออคันคันว่าหนามึนคันว่าหนามึนก็เลยสิบ่ได้กินเด้แม่อีหลีเพิ่นบ่เอิ้น
เออเออเออ เฮาเฮาต้องสวดลวดเลยแม่นบ่ล่ะ
ความ การสุดลวดคือการเจริญเติบโตของร่างกาย
แม่นจ้ะ กะ แม่น ข่อยอยากเขาก็เลี้ยวเบิ่งเขาบ่ได้เด้เฮาก็ต้องเขาเลยเด้
เออ แม่น
อีหลี
สิยืนอื่นน้ำลายอยู่ก็บ่บ่ได้กินเด้ติ
ไปถ่ายเขาเอื้อนอยู่ดีกะ
ว่าแล้วแม่งานกับมานี่เป็นรสชาติแน่เด้เนาะอันนี้แซ่บ
เออ
เออ
บ่เข้มบ่เนาะ
เออเอออุ้ยอยากเล่ามึงเนี่ยบัดตี
เออ
อันนี้แม่แสบบ่นี่
ไหนอีหยังล่ะ
ตะกี้เป็นเด็กน้อยว่าซี่อันซี่
อีหยังนี่บัดตี
ซี่ขนม
เออ
จิ้มเขาแม่
เขา
อิหยังนี่
เอออีหยังนี่
อันนี้ไม่หยัง
เข้มบ่เนาะ
เดี๋ยวขึ้นมา
ซี่ของเขาเจ็ดวันนั่นติ
อีหลีอุ้ยบักฮุ้งสุกอีหยังนี่แม่อุ้ยจะแซ่บแจ้นะแม่จิ้มเจ้าเขาเป็นหู้แม่บ่ซื้อก็บ่ได้เด้เขา
เออ
รับบอกพี่
จิ้มของเขาเจ้าเป็นหู้แล้วติ
ตัวสำนันตัวของเฮาในหมู่ญาติข้ามือเลยแหละ
เอาเถอะ
ซื้อขนมกิน
อิหยังล่ะ
ของ
อีหยังมา
ของผมหายเลยมันบ่
อีหยังล่ะล่ะ
แม่บ่รู้จักเด้แม่หัวตะมาคือกัน
เอาไฟไฟมาใส่น้ำด้วย
ไวไฟมันใส่บ่ได้
แม่
ของผมหายแล้วมั้งนี่
เขากับตัวตะมูล่ะ
ผมผมยังใส่เน็ตเจ้าของเลย
เดี๋ยวหยัง
นี่เน็ตเจ้าของ
อยู่แจกวันยุกก็ชั่ว
เอาถ้าเราคือขึ้นนางบัลลังก์แล้ว
ผู้บ่มีมีแต่เอ เอส
ว่าสิประชุมบ่แม่นติ
จบข่าว
แล้วเราเขาเตรียมตัวมาแล้วเดี๋ยวเขานุ่งขาวมาแล้วเดี๋ยว
ประชุมอิหยัง
มันบ่ไปแล้วนี่
มีประชุมบ่บ่มีดอก
มี
อืม
มีอยู่บ่
มี
ทำไมแบบชุ่มกัน
ติ
อืม
ลงเร็วอยู่ตอนแรก
บ้านบ่มีหมูหั่นน่ะหมูบ่
หมูจ้ะหมูหมู
มันก็เป็นมุงมังมุงมังคือหักไผ่
อิหยังกว่า
รถแหม่รถแล่นสวนกันไปสวนกันมาอยู่
บัดยามมันสิก็บ่ไปลัดทางทางพุ่นไว้ดอก เขามาบัดนี้ก็หนีบ่ได้บัดนี้ถ้าบ่เป็นหยัง
มาค่าประชุมค่ะ
นะแต่
ค่ะ ค่ะ
มื้ออื่นนี่มื้ออื่นนี่งานเสียมีเห็นบ่นี่
แม่น
งานเสียมีในมื้อ
เออ
เสียมีกัน
นี่ก็เป็นส่วน
เอามือมีงานอีก
ปันรู้เลี้ยงน้ำเข่าเลยเนี่ยปันมีผู้เสียน
นี่งานเสียมีอันนี้บ่ฮู้ติ
ปันปันมีเจ้าภาพน้ำเข่าเลยเนี่ย
แมน
คือมันเป็นพาน
บอกหมู่เด้อมื้ออื่นงานเสียมีเด้อมื้ออื่นน่ะ
เจ้าจากว่าเท่า
กูอยากให้เขาบ้านี่
มีไผมีมัน
โอ้ยกูเลยเสียเมีย
ครับ ปันมีน้ำเขา ปันมีเจ้าภาพน้ำเขา
เสียมีก็สิเมียไผเมียมันตัว
เอา
พรุ่งนี้ไปเล่นที่ไหนอ๋อพรุ่งนี้ไปงานเสียมีครับ
เสียมีแล้วก็เมียไผเมียมันอยู่บ้านเราตัว
มันมารู้เรื่อง
อาสารคลิปนี้ฝากไว้สำนีสักก่อนพญมอดจักว่าหยังดอกว่าเข้าใจนำ
มื้ออื่นไปเล่นงานเสียมี
บ้านไผบ้านมัน
จวดไผจวดมันละนอนเลิกดีเนาะ
โอ้ยจวดไปจวดมันครับ
มันตั้งแต่ผ่าปิวแบะๆเลยเว้ย
เฮ้ยหยุดว่าจวดไผจวดมันบ่นอนพะนาจากนอนก็สิบ่นอนว่าซั่น
เออโอ๊ย
สำหรับคลิปนี้ <laughs> คนพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ผู้หนึ่งเขาก็ขึ้นพ่อ
ทำหายดีพี่น้อง
ผู้หนึ่งเขาก็ขึ้นพ่อ